เออแล้วไง แล้วไง
โทษครับหมดเวลาแล้วครับ
ไม่มีตังค์แล้ว
ขออนุญาต shutdown นะครับออกเลยฮะออกแล้ว
โอ้ยพี่ พี่
หมดเวลาแล้วจริงๆน้องหมดเวลาแล้วจริงๆครับจะเล่นอะไรเล่นเกมอะไรอยู่ฮะ
อยากเล่นต่อ Resident นะพี่มันใกล้จะจบแล้วว่า
หมดเวลาแล้วครับจะต่อชั่วโมงไหมฮะ20 บาท
โอ้โหพี่ มันลำบากไม่ได้เอาตังค์มาผมมาแค่10
20 บาท
บาท10 บาทไม่เอาไม่ต้องไปกินข้าวด้วยอ่ะ
เอ้า 10 บาท อ้าวงั้นก็เลิกเล่นฮะ
โอ้
ไม่ได้แล้วครับผม
อยากได้คอมอ่ะพี่อยากได้คอมอ่ะ
จริงๆลุกขึ้นมาฮะลุกขึ้นมาฮะไม่ได้จริงฮะลุกออกจากร้านไปเลยครับ
โอ้ไม่
หมดแล้วฮะหมดแล้วฮะเชื่อผมฮะหมดเวลาครับ
อยากได้คอมพี่ ไม่เอาพี่ผม
เอางั้นคุณก็ต้องซื้อใหม่
อยากได้คอมอ่ะพี่
เอาอยากได้คอม
อยากได้คอมพี่
สักเครื่องหนึ่ง
ขอเครื่องเดียวในชีวิตอ่ะ
เอาไปทำอะไรจะเป็นสตรีมเมอร์เหรอ
เล่นเกมพี่ อุ้ยอยากเป็นพี่
อยากเป็นสตรีมเมอร์
อยากเป็นสตรีมเมอร์พี่และอยากได้คอมด้วยเดี๋ยวนี้ผมก็เลยมาเล่นร้านพี่ไง
อ๋ออยากเป็นสตรีมเมอร์ต้องมีคอมดีๆใช้
ใช่ร้านพี่ของดี ถูกต้องพี่
ไปเดี๋ยวไปดูคอมตกลงไม่มีตังค์จ่ายแน่นะ
ไม่มีพี่เนี่ยไม่มี
คนตัวนี้มีตังค์ไหม
พี่ไม่มีอะไรเนี่ยถ้าผมเอามาจ่ายนี่ไม่มีตังค์กินข้าวอีกหมดเลยผมไม่อยากได้คอมจริงเนี่ย
โอ้แง ไปเดี๋ยวจัดให้
จริงเหรอพี่
ไปดูคอมกัน
เฮ้ย
ไป พอพี่จัดให้แล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปกวนชาวบ้านชาวช่องเขาอีกอย่างนี้อีกเล่นแล้วแบบไม่จ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ พี่ให้จริงเหรอ
ก็อยากได้ก็ประกอบให้
ถ้าผมอยากได้อันเนี้ย
ได้
ได้พี่
ก็นี่จะเป็น AMD Ryzen 7 5800X 8 Core 16 Thread
โอ้ อันนี้คือเล่นเกมสบาย
ลื่น
ลื่นเลยใช่ไหมพี่
stream ได้ด้วยอยากเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่
เฮ้ยอันนี้เหรอพี่ใช่ใช่พี่
stream ไปมีคนดูเหรอ
ก็แหมนี่นิดนึงพี่
เริ่มนะ
เริ่มพี่
เริ่มหน่อยนะ
หนึ่งสองคนก็ยังเอานะครับผม
นี่คือ CPU นะครับเดี๋ยวให้ตรงนี้ไป
ครับผม ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยพี่
รู้จักตัวเมนบอร์ดล่ะเมนบอร์ดก็ต้องเป็นตัวไหน
ไม่ปล่อยนี่ ตัวนี้
ไม่จับเร็วจัง
เฮ้ยผมชอบ
รู้อยู่แล้วมันใช้อะไรเหรอ ตัวนี้เป็น
โอเค
ASRock B50 Extreme 4ก็เพียงพอต่อ
อันนี้ครับ
5800X แล้วแรมล่ะเอ้ยแรมต้องใช้เยอะนี่
สบาย โอ้โหพี่เอ้ยแต่
แรมตัวไหนเนี่ย
นี่มันซ่อนอยู่นี่พี่
หยิบถูกอีกแล้วหยิบไวจังวะ
หยิบถูกสองอันนี้เลยพี่
โอ้โหนี่คือหยิบไปทั้งคู่เลย
สองคู่เลยพี่ก็ไหนๆพี่ก็ฟรีแล้วไม่ใช่เหรอ
ทั้ง เอาฟรี
ขอบคุณพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคได้ แรมก็เป็น32 กิกนะครับจาก Corsair Vengeance RGB Pro SL ตัวใหม่เล็กลงแล้วก็
ครับผมครับ
Storage ก็จะเป็น Corsair AP510
ครับผม
960 กิก
รักเลยเนี่ย
ยิ้มกุ้มกิ่ม
กลมกิ่มเลยพี่กลมกิ่มเลยกลมกิ่ม
ยิ้มกุ้มกิ่มอย่างนี้เลยที่สำคัญที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหม
อะไรพี่
การ์ดจอ
การ์ดจอเหรอพี่ พี่ไม่ต้อง
โอ้โหหยิบถูกด้วย
ใช่อันนี้พี่
เอาตัวแพงเลยนะ
เอาก็พี่
ตัวนี้หายากมากนะ
หายากเลยเหรอพี่อันนี้
ตัวนี้3070เลยนะเป็นตัว Gaming X Trio อีกนะตัว3พัดลมอีกนะ
อันนี้หายาก
ยาก
หายากเหรอพี่เอา
ไม่ขายได้ไหมเอานี่ก็ไปก็ได้รุ่นเล็กๆอ่ะ 1050 Ti
ไม่เป็นไรพี่อันนี้พี่
อันนี้น่าจะเพียงพอนะ
ไม่ให้ไม่
5,500 XT อ่ะอย่างเงี้ย
อันนี้ดีกว่า
อ่ะ
ผมชอบอันนี้ก็พี่บอกว่าพี่จะประกอบคอมให้ผมใหม่อันนี้เลยพี่ผมเกรงใจพี่นะ
นี่เกรงใจแล้วเหรอ
เกรงใจแล้วพี่อันนี้
นี่มึงล่อตัว 3070 เลยนะ <laughs> ได้อะการ์ดจอเป็น MSI GeForce RTX 3070 Gaming X TRIO คราวนี้ตัว CPU มันไม่มีอุปกรณ์ระบายความร้อนมาให้นะ
ครับพี่
ต้องซื้อแยกนะ
ต้องซื้อเหรอ
ซื้อแยก
ไม่เป็นไรพี่
ชอบตัวไหนอะ
ไม่ต้องเกรงใจผมพี่อันนี้เลย
เอาอันนี้อีกแล้ว
อันนี้เลยพี่
นี่คือตัวที่เย็นที่สุดดีที่สุดสามพัดลม iCUE H510i Elite Capellix จาก Corsair ตัวนี้เย็นสุดเลยนะ
อันนี้เลยพี่เกรงใจพี่
โอ้เลือกแต่ละตัวดีๆทั้งนั้นเคสอะเคสต้องเป็นตัว
เฮ็ดเหรอ
Corsair เช่นกัน
ใช่ถูกต้องพี่
อันนี้อย่างนี้
ครับ
4,000D อันนี้รุ่นเล็กอันนี้รุ่นเล็กรุ่นเล็กเล็กรุ่นเล็ก
ชอบ รุ่นเล็กเอาใหญ่กว่านี้เอาใหญ่กว่านี้หน่อยพี่
เดี๋ยวให้ตัว 5,000D ไป
โอ้ยพี่จริงเหรอเฮ้ย
5,000D ใหญ่ๆกว่านี้ใช่ เอาเลยป่ะสเปคนี้
เอาเลยพี่เอาเลยรออะไรของฟรีอันนี้คือพี่ให้จริงเลยใช่ไหม
แน่นะเอาตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวประกอบให้
อ๋อประกอบให้เลยเหรอ
เดี๋ยวขอเราประกอบแป๊บนึง
ขอบคุณพี่
เด็กไปแจกไปสตรีมเมอร์ก็ให้โอกาสเด็กหน่อยมา
โอ้ยพี่ขอบคุณมากพี่
เดี๋ยวไปดูการประกอบเลยกันประกอบเป็นไง
โอเคครับ โอเคไป
โอเคไป พร้อม
พี่ไปพร้อมอะไร
<laughs> ประกอบไปแล้ว
อ๋อประกอบเสร็จแล้วพี่
เอาไปอย่างนี้เลย
ช่วงนี้เลยอ่ะพี่
จบแล้วก็คือเป็นสเปคที่บอกไปเมื่อกี้นี้ก็หลักๆก็จะเป็น
สีแดงๆเลยนี่ครับ ครับผม
5800X กับ 3070 แรม
อือฮึ
32 กิกไฟตัวนี้ปรับไฟได้หมดแฟนชอบ
อืม ซื้อไปคือไม่ได้ใช้เองแล้วตอนนี้แต่ใช่
แฟนยกกลับ แล้วก็ไม่ให้เข้าบ้านด้วยเมื่อกี้อ่านในคอมเมนต์แล้ว ลูกเพจบอกชอบขาวอยู่แล้วด้วย
เอ้ย
ขาวจั๊วนะครับขาวจั๊ว
เจ้า ข่าวละใหญ่เครื่องครับเครื่องข่าวละใหญ่
ขาวใหญ่
お前はもう死んでいる。何？
อ้าวเวรกรรมแล้วอันนี้คือแฟนครับ
อ๋อแฟนเหรอแฟนเหรอ
อ๋อหมายพูดถึงคอมพูดถึงคอมฮะ
น้าหมูมารับคอมใหม่ที่ไม่ใช่ของน้าเองฮะ CPU 58X อยู่ในนี้
ครับ
ชุดน้ำ Corsair 3 ตอน
อืม อ่าฮะ
เมนบอร์ด B50 Pro 4 ASRock RAM Corsair Vengeance RGB Pro SL 32 กิกเต็มเลยแล้วก็รวมถึงตัวเคสรุ่นใหญ่อย่าง
จุใจกันไปเลย ครับ ใหญ่มาก
Corsair 5000D ตัวนี้ตัวใหม่ตัวนี้ก็แกะได้นะ
ครับผม ครับผม เปิดได้เลย
ใช่ ต้องใส่ใจอ่ะตรงนี้อ้าออกมาได้
ครับผม ตะแกรงกันฝุ่นอะไรประมาณนี้
ตะแกรงกันฝุ่นเอาไปเป่าได้โอ้ย
เฮ้ยพี่โอ้โห
หนีบนิ้ว
กะแล้ว
<laughs> กะช่องเนี้ย
มองอยู่ ไม่งั้นถ้าพี่ไม่เล่นผมจะเล่นเองแล้วผมจะเอานี้ไปแย่
ลองดู นี่ เอ้ยไม่โอ้ยเหรอ
ไม่ทำอะไร
กวนตีน ข้างหน้าก็จะมีตะแกรงกันฝุ่นเหมือนกันเราแกะมาอย่างนี้ใช่ก็เป็นอย่างนี้หมดเลย
ครับ ก็คือดึงออกมาได้เหมือนกัน ครับผม
นี่เราสามารถที่จะติดพัดลมเพิ่มได้จะเล่นไหม
อีกทีหนึ่งก็ได้
ตรงนี้อย่างนี้จะแกะกันนะ
ยังไงครับ ครับผม
กล้องจับนะ1 2 3 ครับ
ครับ
มึงไม่เล่นอีกแล้ว มึงต้อง service มึงลองแกะเดี๋ยวพี่เล่นให้ดู
โอเคหนึ่งสอง
โอ๊ย โอ้ยมึงโคตรเชื่อเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้เอาใหม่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 กูว่า
เฮ้ย เนี่ย เอาใหม่ โอ้ย
น่ะยัง
อ้าว
1 2 3
โอ้ยโอ้ยพี่แม่งโอ้โหนี่มีว่า โอ้ยหายแล้วพี่โอ้น่ารักครับพี่
หายนะหายนะไม่เป็นไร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 นะ
หายแล้วหายแล้วโอ้นิ่งเตะนิ่งเตะนิ่งเตะ
พอแล้วก็คือเป็นเครื่องนี้เลยของน้าหมู
ครับ
Basgamer นั่นเองถ้าใครอยากดูประวัติเต็มๆไลฟ์สดไปแล้วพูดไปหมดแล้วเป็นยามเป็นทหารเด็กล้างจานบวชครบทุกรสชาติตอนนี้ที่เล่าในไลฟ์นี่คือข้ามมามากเลย
ครับ ใช่ครับ ข้ามมามากครับจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะยิบย่อยที่เยอะกว่านี้
ข้ามมาเยอะ detail เยอะมากเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไลฟ์สดไป
เยอะมากครับ ครับผม
เรื่องหยงเรื่องหญิงอะไรก็ผ่านมาหมดละ
ขอเยอะพี่
เยอะ
เดี๋ยว
พอตัว
พอตัว
ไม่ว่ากันเรื่องหญิงไม่ว่ากันเรื่องหญิงไป
ครับผมครับ
เรียกได้ว่าเป็นคนอีกคนหนึ่งที่สู้ชีวิตแล้วก็เป็นสตรีมเมอร์ที่เพิ่ง
ครับ
stream ได้ 3-4 ปีประมาณนี้คนดูมากสุด
ใช่ครับประมาณนั้น
12,000 ตอนนี้คุยกันอายุ
ใช่ครับ
26 ยังไม่คิดถึงเรื่อง stream เลย
ถูกต้องครับ
ทุกวันนี้อายุ 30 เป็นอีกคนหนึ่งที่มาไกลมากแล้วก็ประสบความสำเร็จในระยะเวลาไม่นาน
ครับ อ่า ครับขอบคุณมากพี่อันนี้ชอบ
เอาไปเลยเครื่องนี้ สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องมานั่งเช่าเล่นเกมอีก
ขาวๆ
<laughs> ขำโชว์ดิขำโชว์ขำโชว์ขำโชว์
เดี๋ยว
อีกทีอีกที อีกทีอีกทีอีกที
พี่ผมเหนื่อยนะเนี่ยพี่มันเหนื่อยนะใช่ครับ
<laughs> วันนี้มีความสุขมากๆถ้าผมมีความสุขไหมครับ
มีความสุขมากครับมีความสุขมาก
นะ happy ยกคอมที่ไม่ใช่ของตัวเองกลับบ้าน
ถูกต้องครับอันนี้มีความสุขที่สุด
นะฮะ ซื้อคอมไปแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในบ้านแล้วก็ล็อกไว้แล้วก็ให้แฟนอยู่ในบ้าน
เออ อยู่ในบ้านไป
ผมจะไม่ให้สายไฟนี้ไป
มันไม่มีสายไฟมันเปิดไม่ได้อยู่แล้ว
เปิดไม่ได้อยู่แล้วเล่นไม่ได้แล้วก็เอากาวตาช้างหยอดตรงปุ่ม power ไว้
เอ อ หยอดไป ใช่หยอดไปให้หมดทุกรูพี่มี
รู USB นี่ใช้เสียบเมาส์ใช่ไหมผมหยอดกาวไว้
ใช่ ใช่พี่ไม่ต้องให้คอมผมก็ได้นะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
นี้ เราไปเล่นไปเขาประกอบอีกเครื่องหนึ่งนะครับให้แฟนด้วย
ใช่ ใช่แฟนด้วยครับจะได้ไม่แย่งกันครับผม
อ๋อ ถ้ามีเครื่องเดียวกันนี่แย่งกันแน่นอน
แย่งกันพี่คือแบบว่าเธอไปเล่นนู้นฉันจะเล่นเครื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบอ่ะประกอบคนละเครื่องไปเลยถ้ามาแย่งผมตบเลย
ประกอบแม่งเลย ตอบใครฮะ
ตบตัวเองครับ
ตอบตัวเองเลย
อย่างนี้ครับแบบนี่นะทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
ปึ๊บ ทำไมมึงไม่เชื่อใจ ทำไมไม่บอกตัวเองให้เป็นคนดีๆหน่อย
ผมพ่อบ้านใจกล้าอยู่แล้ว
อ้าวแล้วผมตบเลยพี่เจ็บเหรอ
อ่ะเจ็บพี่เออ
เมื่อกี้เห็นพี่ผลักเลยตอบเลย
อุ้ยพี่จะ
ขอบคุณมากทุกคนครับที่ติดตาม iHAVECPU รวมถึงฝากช่องน้าหมู Basgamer กับ iHAVECPU ด้วยจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้พวกเราลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับผมบ๊ายบาย โอ้ยลืม